การเปิดขบวนนะครับกับงานปล่อยขบวนรถโมบายพาณิชย์ทั้ง 13 จุดด้วยกันนะครับไปในแต่ละอำเภอในราคาให้นะครับ 40 นะครับเปอร์เซ็นต์ 50% เลยทีเดียวใจกลิ่นท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ส่วนข่าวท้องถิ่นเดลินิวพร้อมด้วยสื่อมวลชนทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันที่มา
เรียนท่านผู้
นะครับสำหรับการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารดีๆนะ
เห็นชอบให้กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายใน ดำเนินโครงในพื้นที่กรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาค 76 จังหวัด
การเปิดงานในครั้งนี้อย่างเป็นทางการครับและในโอกาสนี้เรียนเชิญ
กว่า ครอบคลุมพื้นที่ทุก
อุ่นอกอุ่นใจจ่ายไปได้ของเยอะนะครับแล้วก็สิ่งส่งตรงความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในยุคเศรษฐกิจโควิด -19 ขอเสียงปรบมือดังๆ พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน นี่คือโครงการดีๆแบบนี้จะส่งตรงความสุขไปยังพี่น้องในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับกับโครงการดีๆแบบนี้จากกระทรวงพาณิชย์นะครับได้อนุมัติงบประมาณนะครับพงษ์อักษรขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านชนพรโพธิสารครับขอบคุณคณะนะครับและก็บุคลากรนะครับในสำนักงานพาณิชย์ของเราทุกคนนะครับพร้อมกับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์โควิดซาแล้วกลับมาเจอกันปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยขอบพระคุณ
โครงการนี้จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับงบประมาณจำนวนรถโมบาย 13 คันนะครับ ซึ่งกาฬสินธุ์มี 18 อำเภอ ในการจัดสรรเนี่ยฮะในรถโมบายจะมีสินค้า ราคา ประมาณ 20-40% ลดลงนะครับ มีไฮไลท์พิเศษถึง 60% เป็น สินค้าชุมชนนะครับ ก็จะมี สินค้าประเภทอาหารเครื่องดื่ม เครื่องปรุงรสนะครับ ของใช้ประจำวัน เครื่องซักล้าง เครื่องชำระล้าง แล้วก็ยารักษาโรคนะครับ ในส่วนนี้ คณะทำงานของสำนักงานพาณิชย์นะครับ ได้กำหนดพื้นที่จอด รถโมบายที่สำคัญนะครับใน 8 อำเภอใหญ่เนี่ยเราจะจอดหน้าที่ว่าการอำเภอ แล้วก็ช่วงบ่ายนี่ก็จะจอดที่หน้า ชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าโรงพยาบาลหน้าธนาคารที่สำคัญที่ว่า มีผู้บริโภคนะครับ ส่วนอีก 10 อำเภอเล็กนะครับ เราจะใช้ระบบการวิ่ง สลับวันที่วันคู่นะครับ เพราะว่าเราได้ 13 คัน 8 อำเภอใหญ่ไปแล้ว ก็จะเหลืออีก 5 คัน ก็จะสลับวันที่วันคู่นะครับ ก็เช้าจอดที่หนึ่งบ่ายจอดที่หนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะจอดที่ หน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ หน้าโรงพยาบาล แล้วก็หน้าธนาคารที่สำคัญนะครับ ระยะเวลาในการทำนะครับกำหนดไว้ว่า 30 วันนะครับ 30 วันนี้ก็คือจะมีทุกวันเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคม 64 ปีนี้วันนี้นะครับ แล้วก็จะสิ้นสุดวันที่ 28 สิงหาคม 2564 นะครับ รวม 30 วันนะครับ ก็ยังไงฝากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนที่ สนใจจะซื้อสินค้าราคาถูกได้มาซื้อได้นะครับ ขอบคุณครับ